ฟังดูแล้วเรื่องการบวชเนี่ยครับ จะเป็นประเพณีหรือไม่ก็ตามถ้าพ่อแม่ขอเนี่ยการไม่บวชเรียกว่าเนรคุณหรือเปล่าอกตัญญูหรือเปล่า
แล้วเรียกว่าอกตัญญูไหมเรียกว่าเนรคุณไหม
ที่อาจารย์พูด เป็น กตัญญูเนี่ยแปลว่ารู้คุณ
ใช่
กตเวทีแปลว่าตอบแทนคุณ
ใช่
เท่ากับว่าพ่อแม่เนี่ย เข้าใจในพระพุทธศาสนาเพียงพอ ร้องขอ ให้ ลูกเนี่ยรู้คุณ เรียกว่าอกตัญญูไหมเรียกว่าไม่รู้คุณไหมถ้าไม่บวช
แล้วการบวชเป็นการรู้คุณพ่อแม่ยังไงตอบ
การบวชในสมัยหนึ่งพระเจ้าอโศก พระเจ้าอโศกศรัทธาพระพุทธศาสนามาก แล้วทำทุกอย่างเพื่อพระพุทธศาสนาทำเสาหินแล้ว ทำ หินรูป ธรรมจักรรอบทั่วชมพูทวีปเลยของทุกแคว้นเลย แต่ไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองเป็นญาติของพระพุทธศาสนา ก็เลยถามอาจารย์ครูอาจารย์บอกว่า ก็บวชลูกบวชหลานเข้ามา จึงถือเป็นญาติตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกเป็นต้นมา ท่านพอท่านบวชลูกท่านเข้าเป็นบุตรในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ท่านก็รู้สึกว่าท่านเป็นพระญาติกับพระพุทธศาสนา อันนี้เป็นประวัติของพระเจ้าอโศกครับ
แล้ว
ก็ อาจารย์มาพูดบอกว่า เป็นประเพณีเป็นที่ลูกบวชแล้วมันไปบังคับเขาบวชมันไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันไม่ถูกอ่ะพระพุทธเจ้าเคยบังคับใครให้ใครบวชไหมล่ะ
มันไม่ใช่เรื่องบังคับสิอาจารย์ถ้าไปบอกว่าบังคับถ้าไปบอกว่าบังคับก็ไม่ถูกใช่แต่ว่า
อ้าวก็เมื่อกี้เราพูดเองนี่ว่าถ้าไม่บวชเท่ากับอกตัญญู
เรา เรียก พ่อแม่ควรมีสิทธิ์เรียกร้องความกตัญญูจากลูกนะ
มีสิทธิ์เรียกร้องคือการทำหน้าที่พ่อแม่ทำหน้าที่แบบไหนกับลูกลูกพึงทำหน้าที่นั้นกลับตอบแทนบุญคุณแม่พ่อ พ่อแม่บวชเหรอถึงได้บวชให้ลูกถึงต้องให้ลูกมาบวชเพื่อตัวเอง มันเป็นหน้าที่ตรงไหนของพ่อแม่มีบัญญัติตรงไหนว่าหน้าที่ของพ่อแม่มีสิทธิ์เรียกร้องเอาอะไรจากได้จากอะไรก็ได้จากลูกพ่อแม่มีสิทธิ์เรียกร้องเอาชีวิตจากลูกเหรอ การบวชพระพุทธเจ้าบอกว่าในสมัยพุทธกาลครั้งพุทธกาลเขาบวชกันแม้แต่พระองค์บวชเพราะเห็นว่าทางฆราวาสเป็นทางคับแคบเป็นทางมาแห่งธุลีแต่เห็นโอกาสของการบรรพชา อุปสมบทเป็นโอกาสว่างต่อการบรรลุมรรคผลนิพพานเขาจึงปลงผมและบวชนุ่งผ้าย้อมฝาดเพื่อบรรพชาอุปสมบทก้าวเข้าสู่ธรรมวินัยนี้เพื่อปราบพฤติพรหมจรรย์ นี่ต่างหากจึงเป็นการอุปสมบทบรรพชาอุปสมบทอย่างถูกต้องในฐานะของกุลบุตรเมื่อบวชเข้าไปแล้วจึงเป็นสมณะสักยปุริยะ
ถูกต้องถูกต้องอาจารย์ถูกต้องถูกต้องถูกต้องในการบวชเนี่ย
ใช่ไหมเอาแล้วเกี่ยวอะไรการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อพระพุทธเจ้าไม่เคยบอก
บวชเนี่ยควรจะสมบูรณ์แบบในความเป็นพระเนี่ยควรจะสมบูรณ์ด้วยข้อปฏิบัติในทางออกจากทุกข์เพราะว่าในการบวชเนี่ยหลักสำคัญของการบวชคือออกจากทุกข์พ้นทุกข์ ไปสู่นิพพานถูกต้องครับอาจารย์แต่ ในข้อที่ว่า มันไม่ควรจะเป็นประเพณีมันไม่ควรจะ ต้องไปบังคับอย่างเงี้ย
ก็ไม่ควรจะต้องบังคับไงการบวชต้องศรัทธาไปบังคับได้ยังไงในเมื่อเขาไม่เต็มใจในการบวช
มันบางทีอ่ะ เข้าใจอาจารย์ อย่างนี้เด็กไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเรียน
ก็มันเป็นเรื่องของเด็กไงหน้าที่พ่อแม่คือบังคับนั่นมันเป็นเรื่องของการเรียนนั่นมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตแต่นี่มันเรื่องของศรัทธามันคนละเรื่อง
อันเดียวกันอาจารย์ ใช้ชีวิตมันแค่70 80 100 ปีแต่อันนี้มันตลอดชั่วกาลนาประวัติศาสตร์เลยที่ได้บวชเนี่ย
อะไรการบวชมันเป็นศรัทธาของแต่ละคน
งั้นไม่เรียนก็ไม่ต้องเรียน7 ขวบ8 ขวบไม่เรียนก็ไม่ต้องเรียน
ไม่เข้าใจ
ความหมายเดียวกันอัตนัยปรนัย
ไม่เกี่ยวเลยการเรียนเป็นภาพบังคับที่ทำให้ชีวิตคนเนี่ย
การเรียนเป็นภาพบังคับที่ทำให้เด็กมีความรู้ใช้ชีวิตได้70 ปีแต่การบวชนี่เป็นหน่อเนื้อพุทธกูลเป็นเชื้อสายพระพุทธเจ้าสืบต่อไปภพชาติหน้าอีก 100 ปีสืบชาติพันชาติ
เราจะไปบังคับให้คนมาบวชได้ยังไงในเมื่อเขาไม่เต็มใจบวช ไม่เกี่ยวนั่นเราบังคับยัดเยียดชาวบ้าน นี่สันดานไม่ดีจะยัดเยียดพระพุทธเจ้าไม่เคยทำสัตว์ไม่เคยให้ใครทำนิสัยแบบนี้ไม่มี
งั้น7 ขวบไม่ต้องเรียน
ไม่อยากจะไม่เรียนก็ไม่เรียนไปสิก็เรื่องของมันนะมันไม่อยากจะเรียนก็เรื่องของมันสิ
ความหมายเดียวกันอาจารย์ ก็เนี่ยความหมายเดียวกันก็บางคนก็บังคับเรียนได้บางคนก็บังคับเรียนไม่ได้7 ขวบ8 ขวบก็หนีออกจากบ้านไปทั้งนั้น
ไม่ความหมายเดียวกัน การเรียนพ่อแม่บังคับลูกในการไปเรียนพ่อแม่เห็นว่าเป็นประโยชน์
ความรู้ใช้แค่70 ปี100 ปีแต่นี่ต่อไปทุกภพทุกชาติ
แล้วมีสิทธิ์อะไรไปบังคับให้คนมาเชื่ออย่างนี้เราบังคับคนทั้งโลกก็ได้หมดสิอ้าวทำไมไม่ไปบังคับคนทั้งโลกบวชถ้าอย่างนั้นไปบังคับคนทั้งโลกบวช
ก็ไม่ได้บังคับแต่ว่าควร มีสิทธิ์ในการปรารภ เลี้ยงดูมาก็ควรมีสิทธิ์ในการปรารภมีสิทธิ์ในการบอกกล่าว
บอกกล่าวได้แต่ไม่มีสิทธิ์บังคับ
โอเคงั้นตรงกันครับ
อ้าว
ตรงถ้าเกิดว่าคำว่าไม่มีสิทธิ์บังคับถูกต้องผมยอมรับว่าการบังคับเนี่ยไม่ได้ทำให้เกิดสิ่งดี
แล้วเถียงอะไรก็ในเมื่อสิ่ง ที่พูดอยู่ในปัจจุบัน พ่อแม่มีสิทธิ์บอกแก่ลูกได้ว่าอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปแต่ไม่มีสิทธิ์บังคับลูกว่าลูกพึงบวชหรือไม่บวช
และการบอกกล่าวเดี๋ยวผมถามก่อนแล้วการบอกกล่าวว่า
แต่ปัจจุบันนี้ที่อาจารย์พูดเรื่องประเพณีเพราะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยบังคับลูกในการบวช
แม่เลี้ยงลูกมานะเดี๋ยวก่อนอาจารย์เข้าใจเรื่องนี้ตรงกันแล้วครับ ทีนี้เรื่องการบอกกล่าว ในการที่เราบอกกล่าวว่าลูกเราเลี้ยงลูกมาเนี่ยให้เลือดให้น้ำ ให้เลือดนี่คือน้ำนมนะให้เลือดให้ข้าวป้อนข้าวเลี้ยงดูอุปถัมภ์อย่างดีเนี่ย ลูก20ลูกบวชให้แม่นะแล้วลูกบอกว่าไม่แม่ หนูจะไปเที่ยว 30-40 ปีไม่เคยบวชเลยแบบนี้เรียกว่าลูกเนรคุณไหม
ไม่ดีละคุณ
เนรคุณ แปลว่าไม่รู้คุณพ่อแม่อาจารย์เข้าใจผิดแล้ว
ไม่ดีละคุณ ไม่ใช่คุณพ่อแม่เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำลูกลูกเมื่อตอบแทนบุญคุณแม่พ่อจึงตอบแทนบุญคุณด้วยข้าวและน้ำ
ถ้าแม่ขอถ้าพ่อแม่ขอก็เรียกว่า ถ้าพ่อแม่ขอ ถ้าพ่อแม่ขอแต่ไม่ทำเรียกว่าเนรคุณครับอาจารย์
ไม่เนรคุณพ่อแม่ขอในสิ่งที่ลูกไม่ตั้งใจเต็มใจในการทำโดยเฉพาะเรื่องของศรัทธาไม่นับเป็นความเนรคุณ
พ่อแม่ขอบอกว่าอย่านะลูกอย่าเล่นยานะลูกอย่าเล่นยาแต่ลูกเล่นอย่างนี้เรียกว่ากตัญญูถ้าอาจารย์บอกว่าอย่างนี้ไม่เนรคุณอย่างนี้กตัญญู
ไปเอามาจากไหนว่าเนรคุณใครเป็นคนบัญญัติคำว่าเนรคุณ อันนั้นเป็นหน้าที่ของแม่พ่อห้ามลูกเสียจากความบาป เป็นหน้าที่ที่แม่พ่อพึงกระทำแต่การจะบังคับให้ลูกทำศรัทธาใน
แล้วการที่เวียนว่ายตายเกิดนี่ไม่ใช่ทางเสียเหรอเวียนว่ายตายเกิดนี่ไม่ใช่หนทางทุกข์เหรอ
พ่อแม่สามารถบอกห้าม
พ่อแม่รู้ว่าหนทางออกจากทุกข์เป็นแบบนี้ลูกไปบวชสิลูกออกจากทุกข์พ่อแม่รู้ทางดีแล้วไม่พ่อแม่ไม่ทำถูกเหรอ
ได้ พ่อแม่บอกลูกได้แต่ไม่มีสิทธิ์บังคับลูก
โอเคครับถูกต้องครับ แต่ว่าไม่ลูกไม่ทำเนี่ยเรียกว่ากตัญญูเรียกว่าเนรคุณไหมอาจารย์ลองพิจารณาเรื่องนี้ดีๆครับ
ลูกไม่ทำการบวชไม่เท่ากับเนรคุณ แต่ถ้าลูกไม่ทำตามการตามวาระโอกาสคือการตอบแทนคุณแม่พ่อคือการทำให้ข้า พระพุทธเจ้าตอบเรื่องการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดว่ายังไงบ้างอธิบายให้ฟังหน่อย
บอกว่าเลี้ยงดูบนบ่าไหล่เนี่ยทั้งตลอดทั้งชีวิตก็ไม่มี คือว่ายังเรียกว่าตอบแทนคุณไม่หมด
แล้วอะไรถึงตอบแทนบุญคุณแม่พ่อได้หมด
ก็ส่งพ่อแม่ไปนิพพานอ่ะตอบแทนหมดแน่นอนเลย
ก็ใช่ไง แล้วเนี่ยในฐานะที่แม่พ่อบอกลูกให้ไปบวชแต่ลูกบอกว่าไม่บวชแต่สามารถจะปฏิบัติและสอนธรรมะนี้แก่แม่พ่อได้โดยไม่ต้องบวชนี่เรียกว่าการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อไหม
ตอบแทนครับอาจารย์พูดถูกครับ
ก็ได้นี่ถ้างั้นมันหมายความว่ามันไม่จำเป็นต้องบวชก็ได้นี่
แต่การบวชก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่จะชี้ชัดเจนในเรื่องนี้ได้มากขึ้นนะ
อ้าวแล้วอาจารย์ปฏิเสธเหรออาจารย์ก็บอกให้ทุกคนไปบวชที่เกิดศรัทธาแม้แต่ตัวอาจารย์ก็ยังต้องไปบวช เพราะเกิดศรัทธาแต่การตอบแทนบุญคุณแม่พ่อไม่เกี่ยวกับการบวช ถ้าไปบวชตามที่พ่อแม่บอกแต่ไม่ไปปฏิบัติตามคำสอนไม่สามารถนำธรรมคำสอนนั้นมาบอกสอนแก่แม่พ่อให้ไปนิพพานได้จะเรียกว่าตอบแทนบุญคุณแม่พ่อได้ไหม สัญญาไม่มีหรือเปล่า
ก็ยังปกติอยู่ครับ
ฟังอยู่ครับอาจารย์ฟังอยู่ครับ
เอาก็เงียบทำไมตอบสิ
ยังไม่เข้าใจคำถามดีครับ
คำถามคือเราบอกว่าความกตัญญูเมื่อพ่อแม่ขอให้ลูกเนี่ยไปบวชแต่ลูกไม่ยอมบวชเท่ากับอกตัญญูถ้าลูกไปบวชเท่ากับกตัญญูแต่ลูกไปบวชแล้วไม่สามารถปฏิบัติตามคำสอนไปทำความล่มจมล้มเหลวในศาสนาไม่ปฏิบัติตามกิจข้อวัดไม่ศึกษาเล่าเรียนไม่ปฏิบัติจนเห็นธรรมสมควรแก่ธรรมนั้น แล้วไม่สามารถนำธรรมนั้นออกมาบอกสอนแก่แม่พ่อให้ไปนิพพานได้ตามที่เราบอกว่าตอบแทนบุญคุณแม่พ่อคือการพาแม่พ่อไปนิพพานอย่างนี้เรียกว่าการตอบแทนบุญคุณแม่พ่อไหม
ตอบแทนในเบื้องต้นและเนรคุณในเบื้องปลายครับ
อ้าวแล้วมันจะต่างอะไรอะสุดท้ายมันก็เนรคุณอยู่ดี ดังนั้นการยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมมันไม่จำเป็นต้องบวชอย่างนี้ผู้หญิงก็ไม่มีสิทธิ์บวชก็เท่ากับว่าไม่สามารถตอบแทนบุญคุณแม่พ่อได้การบังคับให้คนคนหนึ่งไปบวชทั้งๆที่เขาไม่เต็มใจไปบวชแต่เขายังสามารถเป็นคนดีในสังคมดูแลแม่พ่อศึกษาเล่าเรียนหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนเห็นธรรมนั้นแล้วบอกสอนแก่แม่พ่อจนเข้าใจธรรมนั้นได้นั่นก็คือว่าตามตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดเช่นเดียวกัน ทำไมมันต้องไปบังคับคนใดคนหนึ่งบวชล่ะในเมื่อเขาสามารถสั่งสอนแม่พ่อให้บรรลุธรรมได้โดยไม่ต้องไปบวชก็ได้
มันก็เหมือนทำไมลูกร้องขอข้าวขอน้ำจากพ่อแม่น่ะ พ่อแม่ก็มีสิทธิ์ที่จะร้องขอความกตัญญูจากลูกเหมือนกัน
ลูกไม่ได้ร้องขอข้าวน้ำกับพ่อแม่นะ นั่นคือหน้าที่ของคนเป็นแม่พ่อ
มันก็มีสิทธิ์ที่จะร้องเด็กมีสิทธิ์ที่จะร้องพ่อแม่ก็มีสิทธิ์ที่จะขอเช่นกัน
ไม่ใช่ลูกร้องขอ เด็กก็มีสิทธิ์ร้องได้แต่นั่นคือหน้าที่ของคนเป็นแม่พ่อที่ต้องดูแลลูกของตัวเองอย่างดี ตามหน้าที่ในทิศทั้งหกที่แม่พ่อพึงกระทำก็อย่างที่บอกใครจะร้องอะไรก็ได้ใครจะเรียกร้อง
ใช่แต่ตามหน้าที่เนี้ยมันมาด้วยสิทธิ์ด้วยสิทธิ์ที่จะร้องขอต่างๆ
เราอย่าเอาสิทธิ์ทางกฎหมายหรือสิทธิ์อะไรมาเกี่ยวข้องกับธรรมมันคนละเรื่อง
นี่เรื่องธรรมเลยนี่เรื่องธรรมเลยอาจารย์หมายความว่า คุณธรรมของพ่อแม่คือการเลี้ยงดูลูก แต่ถ้าพ่อแม่เนี่ยเลี้ยงดูลูกแล้วพ่อแม่ก็ มีสิทธิ์ที่จะร้องขอ
ก็มีสิทธิ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ก็บอกแล้วว่ามีสิทธิ์แต่ไม่มีสิทธิ์บังคับลูกแล้วไปบอกว่าลูกอกตัญญูเพราะไม่บวช ก็นี่เมื่อเขายังทำหน้าที่อยู่ตั้งหลายหน้าที่ทำไมบอกเขาอกตัญญูล่ะ ก็ในเมื่อถ้าลูกไปบวชแต่ปรากฏว่าลูกไม่ได้ดี
เข้าใจอาจารย์ไล่เรื่องนั้นจบแล้วอาจารย์เล่าเรื่องนั้นยาวไปจนถึงเข้าสู่การบวชไปจนทำอะไรไม่ได้ทำไม่ได้ตามที่ควรจะต้องทำแล้วไปทำผิดอีกไปทำเสื่อมเสียอีกมันก็เป็นการเนรคุณในเบื้องปลายแต่ทีนี้
แล้วมันจะส่งผลยังไงอ่ะ
อย่างที่บอกถ้าเบื้องต้นเนี่ยถามว่า ไม่ควรไปบังคับแล้วเราไปรู้ได้ไงว่าเขาไม่บวชแล้วเนี่ยเขาจะทำให้พ่อแม่ไปนิพพานได้เขาอาจจะทำให้พ่อแม่ไปที่ทางที่ไม่ถูกก็ได้ไปเป็นไปทางอื่นทิศอื่นอย่างอื่น
มันก็เหมือนกันไง
เล่นการพนันเจ้าชู้หรืออะไรก็อาจจะชักชวนพ่อแม่ก็ได้นะลูกนี้ชักชวนพ่อแม่ได้นะสมัยนี้
มันก็เหมือนกันไงจะบวชหรือไม่บวชมันก็ชักชวนได้เท่านั้นอ่ะ
ดังนั้นการบวชเป็นเหตุต้นถ้าบวชแล้วคิดว่าทำได้ก็ควรบวชถ้าบวชแล้วทำไม่ได้ก็ไม่ควรบวช
อ้าวก็สุดท้ายก็กลับมาที่ไม่ควรบวชอยู่ดีสุดท้ายมันก็ต้องแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคน
ถ้าบวชแล้วทำได้ในเหตุต้นถ้าเหตุต้นไม่ทำแล้วจะมีเหตุปลายได้ไง ถ้าเหตุต้นบอกว่าไม่บวชก็ต้องทำเหตุต้นเนี่ยไม่บวชว่าก็ต้องทำตลอดต่อเนื่องว่าถ้าจะ ปรารภเรื่องความกตัญญูเนี่ยก็ต้องทำเหตุต่อเนื่องให้ท่านไปถึงฝั่งเลยว่าท่านศรัทธามั่นคง หรือว่าไปจนถึงถูกท่องถูกทางอะไรเงี้ยแต่ถ้าการบวชนี่คือเหตุต้นก็คือเข้ามาละ10ถ้าไม่บวชนี่เข้ามาละ3ถ้าคะแนนเต็ม10นะ บวชนี่คือเต็ม10ละ ทำต่อไปจนถึง100คะแนน แต่ถ้าไม่บวชเนี่ย3ทำต่อไปจนถึง100คะแนนเหมือนกันปลายทางอาจจะทำได้แค่70คนไม่บวชแต่คนบวชเนี่ยอาจจะทำได้100คะแนน
อันนั้นคิดเอง
เพราะว่ามีคะแนนต้นทุนคะแนนต้นเนี่ยเริ่มต้นมา10ละ อันนั้นมันเริ่มต้นมา3แต่ว่ามันดูจนถึงจบ100คะแนน
ไม่ คิดเอง อันนั้นคิดเองดูความจริงในโลกนี้ คนที่ไปนิพพานกับคนที่ไม่ไปนิพพานใครมากกว่ากันดูความเป็นจริงนิดนึงเนาะ คนไปนิพพานมีเท่าเศษดินปลายเล็บคนไปนรกกำเนิดเดรัจฉานเป็นวิสัยมีมากเท่ากับแผ่นดินมหาปฐพีดูนิดนึง อันนี้สัญญาณดับหรืออะไรเนี่ย
ปกติไหม
น่าจะปกติ
อันนี้น่าจะดับไปแล้วหรือเปล่า
เนี่ยฝั่งนู้นน่าจะ
ครับผมไม่มีอะไรพูดแล้วครับขอบคุณอาจารย์ที่ได้โอกาสขึ้นมาได้สนทนากันครับ
สาธุสาธุ
มีประโยชน์เกื้อกูลในธรรมสา